ขออนุญาตนำเสนอ มีมี่ศรีอุดร เดี๋ยวแล้วมีมี่มานี่แล้วล่ะ มีมี่มานี่1 ปี 1 ปีได้จับไมค์พ่อมณฑลทีนะเร็วๆอันนี้ไมค์แจ็คก็จริงแต่ว่าเรา
สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโชวิโรเจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสัพพุนกโร โอมกูจะครอบฟ้าครอบดินครอบสิ้นทั้งสายสมุทรใครไม่อาจหยุดกูได้มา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 สัพพวิชาในขอบเขตจักรวาลจงมาชุมนุมกันด้วยนะมาพระทะนะโมพุทธายะยะทาพุท
คุณไม่ลองมาเลยเหรอ มีคนบอกแจ็ค มามีมี่แล้ว มีมี่ศรีอุดรครับเป็นศิลปินจากค่ายพนมรุ้งมิวสิก
โมนะ พุทธังปฏิทิธรรมังปฏิทิสังฆังปฏิทิ
วันนี้ส่งเธอเข้าประกวด มาร้องคู่กับพี่ก็ได้อีกหนึ่งมีทั้งคืน
เสเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ
ส่วนใหญ่ร้องเพลงมีเธอร้องใหญ่เลย
จุติจุตังพระอรหังปิติจงมาเป็นตัวนะ
หญิงลีที่ว่าแน่ ต้อง ยอมแพ้เธอคนนี้ มีมี่ศรีอุดรแต่
พุนโนอังคุลิมาโรเจ้าปารีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติสังตังมะมะ
ค่ายแกมี่ก็มาต่อหลายครั้งแล้วครับแกมี่ RS ใหม่ๆครับไม่แพ้ เธอบอกจะไปอยู่พนมรุ้งมิวสิก โอ้ที่คนนี้ใช้ไม้สวย
ขอบคุณค่ะ
มีหน้าเสียงดีอยู่ที่